ถึงวิธีชวนเพื่อนมาเป็นฐานแฟนในเพจ ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวทำแบบนี้นะ krusamtv รู้นะครับว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังทำธุรกิจออนไลน์ และอยากที่จะย้ายหน้าร้านเข้ามาในเพจใช่ไหม แต่คุณเริ่มต้นคุณอาจจะไม่มีเพื่อนเลย เพื่อนคุณหายไปไหนหมด คุณจะทำยังไงได้นะครับ ที่คุณจะสามารถเกี่ยวเพื่อนที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยกลายมาเป็นฐานแฟนเบื้องต้นให้กับคุณได้ทำไม่เป็นใช่ไหมครับเพื่อนๆ กดตาม krusamtv เลยเดี๋ยว krusamtv จะบอกตามมาตามมามาแล้วอันดับแรกนะครับเราต้องการจะชวนเพื่อนของเราเนี่ยเข้ามาเป็นฐานแฟนในเพจของเราใช่ไหมอันดับแรกเลยนะแฟนเพจหรือ Facebook Page เนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์ของ Facebook ถูกไหมเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับตอนแรกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าแอป Facebook ก่อนถูกไหมล่ะทุกคนเข้าไปในแอป Facebook หลังจากนั้นนะครับไม่ว่าของคุณเนี่ยจะอยู่หน้าไหนก็ตามนะให้คุณแตะคำว่าเมนู หลังแตะคำว่าเมนูแล้วเรียบร้อยปุ๊บให้คุณเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเพจของคุณ โดยการที่คุณเนี่ยแตะลงไปตรงจุดสามจุดหลังชื่อของคุณนะครับ แล้วก็จะมีเพจให้คุณเลือกนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เพจเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะเลือกตรงนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครใช้เพจเวอร์ชันเก่าอยู่คุณก็กดคำว่าเพจตรงนี้แล้วก็ไปหาเพจของคุณดูนะครับเพื่อนๆอ่ะแตะลงไปนะครับ ตรง krusamtv จับมือสอนทำออนไลน์ นี่คือเพจของ krusamtv เองนะอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็กดตรงคำว่าเมนูอีกรอบนะเพื่อนๆ และให้เราเนี่ยแตะเข้าไปตรงหน้าเพจตรงเนี่ยเห็นไหมมันมีชื่อเพจขึ้นแล้วว่า krusamtv จับมือสอนทำออนไลน์อ่ะแตะลงไปอ่ะหลังจากนั้นนะครับทุกคนเลื่อนลงมาเนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นจุดสามจุดนะ เห็นตรงหลังตรงคำว่าเพิ่มลงในสตอรี่ดูเครื่องมือเนี่ยจะมีจุดสามจุดแตะลงไป หลังจากที่คุณแตะลงไปแล้วนะทุกคนคุณจะเลื่อนลงมานิดเดียวนะทุกคนมันจะเห็นคำว่าเชิญเพื่อนเห็นปะแตะลงไปนะทุกคนแล้วกดดำเนินการต่อมันจะเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวคุณไงคุณจะชวนเพื่อนคุณในเฟซส่วนตัวคุณเพื่อมาเป็นฐานแฟนพื้นฐานของคุณ คุณก็ต้องเข้าในเฟซส่วนตัวคุณก่อนนะครับแต่ทำแบบที่ krusamtv บอกเนี่ยทำได้แน่นอนนะกดลงไปเลยอ่ะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีเพื่อนมากมายนะครับให้เราเนี่ยกดชวนนะครับถ้าเกิดใครเคยชวนไปแล้วก็จะกลายเป็นศูนย์คนนะใครยังไม่เคยชวนก็กดคำว่าเลือกทั้งหมดได้แบบ krusamtv โอเคไหมเพื่อนๆหรือคุณเนี่ยอยากจะเลือกทีละคนไม่อยากเอาคนนั้นอยากเอาคนนี้อยากเอาคนไหนไม่อยากเอาคนไหนก็เลือกเอาได้นะครับเอาตามที่คุณ happy พอใจนะที่อยากจะชวนเขากล้าชวนเขาก็ชวนไปนะทุกคนแต่ยังไง krusamtv บอกนะครับว่าชวนชวนไปเถอะเดี๋ยวเขาอยากรับเขาก็รับเองเขาไม่อยากรับแต่เขาก็ไม่รับนะไม่ต้องไปคิดแทนเขานะเอาเขามาเป็นฐานแฟนก่อนนะเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับกดคำว่าส่งคำเชิญนี่ไงมันก็บอกว่าส่งคำเชิญแล้วนะครับทุกคนเพื่อนของคุณจะได้รับคำเชิญเร็วๆนี้ระหว่างคุณจะเปลี่ยนกลับไปเป็น krusamtv ไหมเขาถามว่าเราอ่ะจะกลับไปใช้เป็นเพจไหมเวอร์ชันเพจไหมอ่ะถ้าจะใช้แล้วก็กดว่าดำเนินการต่อ เห็นไหมเพื่อนๆแค่นี้นะครับวิธีการเนี่ยไม่ยากนะทุกคนก็ไปลองกดดูนะฟังรอบแรกไม่เข้าใจก็ฟังหลายๆรอบคุณทำตามได้อย่างแน่นอนนะทุกคนอ่ะไปลองดูนะครับทุกคน เห็นไหมเพื่อนๆทุกคนครับวิธีการเนี่ยมันไม่ยากเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับเป็นมือใหม่ krusamtv เข้าใจแล้วว่าคุณอาจจะกดตามไม่ทันนะยังไงเนี่ยเทคนิคที่ krusamtv แนะนำเลยคือการที่คุณเนี่ยลองฟังหลายๆรอบแล้วกดตามเลย ถ้าเกิดคุณปวดหัวนะครับคุณคิดไม่ได้คุณรู้สึกว่ามันยากจังเลยที่จะต้องแบบมานั่งฟังคำอธิบายต่างๆ ปิดหัวนะครับและกดตามที่ krusamtv บอก และเดี๋ยวคุณเนี่ยจะใช้วิธีการเชิญเพื่อนให้เขากลายมาเป็นฐานแฟนของคุณได้ในตอนเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะ วันนี้นะครับ krusamtv ก็บอกไว้เลยนะครับว่าใครนะครับที่ชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์นะ โดยเฉพาะการทำ Facebook Page คุณติดตาม krusamtv ไม่ได้เลย krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆนะครับมาแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็สอนนะครับ สอนทุกคนนี่แหละให้เข้าใจแล้วก็เอาไปหารายได้ให้มากขึ้นกับคุณและธุรกิจของคุณอย่างแน่นอนนะทุกคน ใครนะครับชอบความรู้แนวนี้ก็ติดตามไว้นะ ส่วนใครนะครับเป็นสายที่แบบว่าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่แบบว่ามัวแต่รอเรียนรู้อย่างเดียวเนี่ยมันเสียเวลาเกินไปนะ krusamtv เคยสอนพี่เคยบอกพี่ใช่ไหมว่าเฮ้ยการที่เราเนี่ยมัวแต่รอไม่ยอมลงคลิปไม่ยอมทำการถ่ายทอดสดต่างๆเนี่ยโอกาสที่คนเขาจะเห็นธุรกิจของเราเนี่ยมันหายไปมากแล้วนะ krusamtv แล้วพี่อยากจะเริ่มต้นแล้วพี่ไปเรียน Google พี่ไปเรียน YouTube พี่ก็ไม่รู้จะเชื่อความรู้จากตรงนั้นได้ยังไงดี พี่อยากให้ krusamtv เนี่ยเป็นผู้ช่วยเป็นคนช่วยเป็นคนดูแลพี่แบบพิเศษนะ ก็ krusamtv ก็มีคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page นะครับ ใครสนใจนะ ให้ทักไปหาทีมงานได้ที่ ไลน์ แอด K R U S A M หรือ แอท krusamtv นั่นแหละนะเพื่อนๆ แล้วแน่นอนนะครับว่าคุณจะได้คนดูแลคุณแบบใกล้ชิดโดย krusamtv เองนะเพื่อนๆ วันนี้ไง krusamtv ก็ขอไปก่อนนะครับ รักทุกคนมากๆก็ใครนะครับมีคำถามอะไรในเกี่ยวกับการทำ Facebook Page หรือการทำออนไลน์ต่างๆ แต่อยากให้เน้นเป็นเรื่อง Facebook Page แหละ เพราะยังไงก็สำคัญนะครับในการปิดการขาย โอเคไหมเพราะว่า krusamtv เคยบอกว่า TikTok มันทำการตลาดนะ คนเห็น krusamtv เป็นแสนมันก็ง่ายนะครับที่คนจะเห็นแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะปิดการขายอุปกรณ์เครื่องมือใน Facebook Page มันย่อมปิดการขายได้ง่ายกว่านะเพื่อนๆ ดังนั้นนะครับ สงสัยอะไรอยากรู้อะไรติดตามไว้ใจร้อนไม่ทันใจอยากเจอกันก็ทักไปหาทีมงานที่ ไลน์ แอดนะครับแล้วบอกอยากเรียนคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page เป็นการเรียนเจอกันแบบตัวต่อตัวจับมือกันทำเลย วันนี้ไง krusamtv ขอไปก่อนนะครับ รักทุกคนนะ ไปละบ๊ายบาย